สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องหารดอกพุดนะครับ วันนี้ก็จะพามาตกปลาซิว เล่นนะครับ ปลาเล็กอะครับ มาติดตามรับชมกันครับ ว่าจะได้ตัวไหม เหยื่อที่ใช้ก็กุ้งเหมือนเดิมครับ มันจะเป็นช่อง ปลาเขาจะเข้ามาอยู่เยอะ ปลาชะโดก็เยอะนะครับ แต่ว่ามันไม่มีจังหวะที่จะตีครับ กินแล้วครับ กินแล้วครับ เห็นทุ่นไหมครับ กินละ กินละ ปลาซิวครับ เรามาตกปลาซิวกัน ปลาซิวก็ไซส์สวยครับ เห็นทุ่นไหมครับ ทุ่นก็ดึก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  นี่ครับ ทำไมครับ เมื่อกี้ลืมแกะเปลือกออกครับ เอาแต่เนื้อกุ้งอ่ะ ก็กำลังตอดเอาเปลือกออก เหยื่อหมดแล้วมั้งครับ ยังไม่หมด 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 เนี่ยครับ เดี๋ยวเราลอกเอาเปลือกออก มันจะกินง่าย นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับไอ้เหี้ย เห็นไหม หย่อนไปหายครับ หย่อนไปหาย หย่อนไปหายครับ เนี่ย หย่อนไปหาย แต่ว่า ไม่อยู่ครับ หย่อนไปหาย หย่อนไปหาย หายไปไหน หายไปไหน นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับ เนี่ย
Wow.
นี่ ปลาซิว เห็นไหมครับ ตัวใหญ่ครับ เนี่ยครับ เบลเลย ดูผลงานนะครับ นี่ครับ ผลงาน เห็นไหมครับ ปลาซิวควาย ไปลุยกันต่อ <laughs> เหยื่อที่ใช้ก็เป็น กุ้งแหละครับ เนี่ย เราก็แกะเปลือกออกก่อน แกะเปลือกออกแล้วเนี่ย เขาจะกินง่าย เนี่ยครับ ไป ลุย ลุยต่อ เนี่ยครับ หย่อนไปกิน หย่อนไปกินครับ หย่อนไปกินหย่อนไปกินนะครับ ตกปลาซิวก็มันดีนะครับ เพลินดีครับไม่ต้องรอนาน ถ้าเขาคิดว่าเขาอยู่แล้วก็วัดซะหน่อย อ๋ออันนี้เขายังไม่อยู่ ลงไปไหม ดึงใหญ่เลย ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เสียงนกเสียงธรรมชาติครับ สงกรานต์ใครไปไหนมั่งครับ ผมเข้าคลองครับ ชอบอยู่กับธรรมชาติมากกว่า เหยิงอยู่ครับ ไปแล้วครับนี่ครับนี่ฮะเห็นไหม ไปแล้วครับนี่ครับนี่ฮะเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยใสสวยเลย ตัวใหญ่มาก เนี่ย นี่ครับ ปลาซิวควายครับ ตัวเบ็ดที่ผมใช้ก็ ตัวเล็กนะครับ 0.3 ตัวเล็กนิดเดียว เอาแค่เข้าปากปลาซิวได้ครับ ตัวนี้จริง เห็นไหม นิดเดียวจริงครับ แล้วก็ บิด เอาเปลือกออกครับ ให้มันเหลือแต่เนื้อไว้ดี ปลาซิวเขาจะกินง่าย เสียงนกนกกวักเยอะไปหมดครับ ไปกินหย่อนไปกินครับ ไปแล้วก็เซ็ตฮุกครับนี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ อู้ใหญ่มากครับตัวนี้ ยอดครับ อ้วนตักเลยครับ นี่ครับ ดูครับโอ้ บัลเลอร์เลยครับ ปลาซิว อ้วนจริงครับ ลงไปปุ๊บกินปั๊บเลยครับเห็นไหม เยอะจริงครับ ผมชอบแบบเนี้ย <laughs> ไม่ต้องรอครับ ลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเซ็ตฮุกครับได้อีกแล้วโอ้โห เป็นไงครับ พี่น้อง ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ โอ้ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิป ให้ดูเรื่อยๆครับผม ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ